จางโหย่วรุ่ยปีนี้อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยอาศัยอยู่ที่ถนนคังผิงมีที่ดินมากกว่าสิบชังในเขตชานเมืองของอำเภอฉางเล่อมีร้านค้าสามแห่งในเมืองหลวง ชาติผ้าไหมสินค้าเบ็ดเตล็ดภรรยาของเขาเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจึงได้แต่งงานกับหญิงสาวที่มีอายุน้อยกว่าเขาถึงยี่สิบปี จางโหย่วรุ่ยยังมีลูกชายที่เกิดจากภรรยาผู้ล่วงลับนอกจากนี้ก็ไม่มีผู้สืบสกุลคนอื่นๆอีกแล้ว จางโหย่วรุ่ยอายุห้าสิบเอ็ดปีอดีตภรรยาเสียชีวิตแล้วภรรยาปัจจุบันจางหยางอายุสามสิบเอ็ดปีลูกชายจางเซียนอายุยี่สิบสี่ปี อายุน้อยกว่าถึงยี่สิบปีเลยแฮะเหมือนที่ผู้คนกล่าวเอาไว้หากคุณทำงานหนักเพื่อเงินภรรยาในอนาคตของคุณก็ยังอยู่ชั้นอนุบาลสินะ สี่วันก่อนจางโหย่วรุ่ยไปเก็บค่าเช่าที่ชนบทเวลาประมาณอินสือช่วงเวลาตีสามถึงตีห้าภรรยาที่หลับอยู่ในห้องก็ได้ยินเสียงของคนกรีดร้องอ้า ก็พบว่าจางโหย่วรุ่ยนั้นเสียชีวิตที่ลานบ้าน ภรรยาเห็นเงาดำๆปีนข้ามกำแพงไป แล้วได้ถามหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลหรือเปล่าล่ะ เฮ้อกองดาบบอกว่าคืนนั้นน่ะไม่มีคนน่าสงสัยอยู่ใกล้ๆเมืองจิงเจ้ามีกำแพงสามแห่งพระราชวังชั้นในชั้นนอก ถึงแม้ว่าชั้นนอกนั้นมันจะมีหน่วยลาดตระเวนยามวิกาลเพราะไม่จำกัดช่วงเวลาเข้าออกนอกเคหสถานประตูเมืองจึงเปิดอยู่ตลอดขอเพียงพวกพ่อค้ามีใบรายงานล่วงหน้าและถือหนังสือรับรองมาก็สามารถเข้าออกประตูเมืองได้อย่างอิสระ เงินหายไปเท่าไหร่ ไม่หายผู้ตายน่ะเพิ่งกลับมาจากการเก็บค่าเช่ามีเพียงแค่เศษเงินเหรียญทองแดงธัญพืชหลังจากคนร้ายฆ่าคนแล้วจะนำหีบเงินขนาดใหญ่หนีไปด้วยได้อย่างไรกันเล่าหืมนี่มันไม่ถูกต้องถ้าข้าเป็นคนร้ายที่ดูลาดเลามาก่อนข้าน่ะจะเลือกขโมยวันอื่นที่ไม่ใช่วันนั้น มือปราบสี่ฆาตกรเป็นใครและมันอยู่ที่ไหน เอ่อหัวหน้าอย่าได้ใจร้อนตามสำนวนคดีมีรอยเท้าอยู่ที่บนกำแพงนอกบ้านสกุลจางใช่หรือไม่ท่านจึงสรุปว่าคนร้ายปีนกำแพงหนีผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ได้โกหก อืมมีปัญหาอะไรล่ะอย่างแรกเลยทำไมถึงทิ้งรอยเท้าล่ะเพราะมีโคลนติดที่ฝ่าเท้ายังไงล่ะแล้วทำไมถึงมีโคลนติดที่ฝ่าเท้าล่ะเพราะว่าด้านข้างมีสวนดอกไม้ยังไงล่ะ ถ้าเช่นนั้นเหตุใดจึงไม่มีรอยเท้าตอนเข้าไปในลานบ้านในสำนวนคดีล่ะ เออ นี่ บางทีตอนที่คนร้ายเข้ามาอาจจะสังเกตเห็นจุดนี้ก็ได้ จึงไม่ได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ แต่หลังจากที่ฆ่าคน คนร้ายน่ะก็รีบหลบหนี จึงทิ้งรอยเท้าเอาไว้ เพราะความรีบร้อนยังไงล่ะ อืม มันก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้าเช่นนั้น บริเวณตีนกำแพงเป็นสวนดอกไม้ แล้วในสวนดอกไม้ไม่มีรอยตอนแอบเข้ามาเลยหรือ หากว่าคนร้ายสามารถกระโดดข้ามกำแพงจากด้านนอก โดยไม่ทิ้งรอยเท้าใดๆเอาไว้ได้ ด้วยวิชาตัวเบาเช่นนี้ ตอนที่เขาหนีไปก็ไม่เห็นมีความจำเป็นต้องเหยียบกำแพงเพื่อส่งกำลังเลยนี่นา และอย่างที่สอง ผู้ตายเสียชีวิตจากการถูกอาวุธไม่มีคมทุบตีเข้าที่ท้ายทอยอย่างหนักใช่หรือไม่ ตายคาที่เลยล่ะ การทำเรื่องชั่วร้ายเช่นนี้น่ะ ทำไมถึงใช้อาวุธที่ไม่มีคมล่ะ ฆ่าด้วยดาบมันไม่ง่ายกว่าเหรอ เออ นั่นน่ะ บางทีตอนแรกคนร้ายอาจจะไม่ได้ต้องการฆ่าเขา ไม่ใช่ ผู้ตายน่ะ ถูกทุบตีที่ท้ายทอย ทีเดียวตายเลยล่ะ ย่อม ย่อมต้องเจตนาฆ่าแน่ๆ ใช่แล้ว เหตุใดจึงต้องใช้อาวุธไม่มีคมล่ะ อาจเป็นเพราะว่าฆาตกรไม่มีอาวุธอยู่ในมือในตอนนั้นยังไงล่ะ อะไรนะ ไม่มีอาวุธอยู่ในมืออย่างนั้นเหรอ และอย่างสุดท้ายเป็นประเด็นที่ข้าน่ะสนใจมากที่สุด เมื่อครอบครัวผู้ตายไปให้ปากคำที่ว่าการอำเภอ นางจางหยางก็หมดสติไปเนื่องจากคุกเข่าเป็นเวลานาน หลังหมอตรวจสอบวินิจฉัยก็พบว่านางตั้งครรภ์ โอ้ นี่น่ะมันน่าเวทนายิ่งนัก ลูกยังไม่ทันเกิดก็กำพร้าพ่อเสียแล้วเหรอเนี่ย เฮ้อ พวกชอบผสมโรงช่างน่ารำคาญ พูดสอดไม่อยู่สักทีแฮะ <coughs> นางจางน่ะอายุน้อยกว่าผู้ตาย ยี่สิบ ปี แต่งงานกับผู้ตายมาเกือบสิบปีแล้ว แล้วเหตุใดจึงมาตั้งครรภ์ในเวลานี้ล่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ หากว่าสุขภาพของชายและหญิงปกติ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีบุตรมากว่าสิบปี เว้นแต่พวกเขาจะตั้งใจไม่มีลูก หรือไม่ก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพจึงยากที่จะมีทายาท บางทีเด็กอาจจะไม่ใช่ลูกของผู้ตายก็ได้ยังไงล่ะ อะไรนะ เจ้าพูดให้ชัดเจนสิ นี่อาจจะไม่ใช่ลักทรัพย์ แต่เป็นคดีฆาตกรรมยังไงล่ะ นางจางหยางลักลอบคบชู้ ชู้อาจจะเป็นคนนอก หรืออาจจะเป็นลูกชายของผู้ตาย ทั้งสองฉวยโอกาสในตอนที่ผู้ตายออกไปเก็บค่าเช่าลักลอบพบกัน โดยไม่คิดว่าผู้ตายจะกลับมาเร็ว และจับชู้ได้คาหนังคาเขา ทั้งสองฝ่ายเกิดการทะเลาะวิวาทกัน จนชายชู้นั้นโกรธ จึงหยิบแจกันหรืออาวุธไม่มีคม มาฆ่าผู้ตาย นางจางหยางและชายชู้จึงรีบจัดการที่เกิดเหตุ โดยลากผู้ตายไปที่ลานบ้าน ทำเหมือนมีขโมยเข้ามาลักทรัพย์ในบ้าน ในเมื่อชายชู้จะลักลอบพบกัน เขาย่อมต้องรู้ระเบียบของทหารลาดตระเวนยามวิกาล นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทหารกองดาบถึงหาตัวคนร้ายไม่พบ หากว่าคนร้ายต้องการลักทรัพย์สินจริงๆ เขาจะไม่เลือกลงมือในคืนนั้นอย่างแน่นอน แต่จะรอให้ผู้ตายนำเงินค่าเช่าที่เก็บมาได้ไปแลกเป็นตั๋วเงินก่อน เพราะนั่นน่ะแค่ซ่อนไว้ในเสื้อก็สามารถทำได้แล้ว นางจางหยางอ้างเรื่องการเก็บค่าเช่าเพื่อเบนความสนใจของพวกท่านไปที่เรื่องของต้องการทรัพย์สิน อะไรกัน นี่แค่อ่านสำนวนคดีก็สามารถหาตัวฆาตกรได้เชียวหรือ ข้าน่ะแค่คาดเดาอาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้ เรื่องนี้น่ะต้องตรวจสอบ ททำไมเจ้าถึงคิดว่าชายชู้เป็นบุตรชายของผู้ตายล่ะ สาเหตุที่ข้าสงสัยมีอยู่สองประการ ประการแรก จางเชี่ยนลูกชายผู้ตายให้การว่าคืนนั้นเขากำลังนั่งดูบัญชีอยู่ในห้องหนังสือ แต่ว่าจางหยางถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงร้องโหยหวน คนที่ตื่นอย่างเขากลับไม่ได้ยินเสียงแม้แต่น้อย นี่มันสมเหตุสมผลอย่างนั้นหรือ ประการที่สอง หากไม่พบร่องรอยที่คนร้ายทิ้งเอาไว้ ตอนแอบเข้ามาในสวนดอกไม้ อาจเป็นไปได้ว่าไม่มีคนร้ายอยู่จริง ความสงสัยในตัวของลูกชายผู้ตายก็จะเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นรอยเท้าบนกำแพงอาจเป็นไปได้ว่าจะจงใจทำให้พวกเราสับสน ถูกต้อง ลองไปเปรียบเทียบรองเท้าลูกชายของผู้ตายดู เฮ้อ เขาไม่มีทางทิ้งรอยเท้าของตัวเองเอาไว้แน่ โอ้ หัวหน้า ช่างมีปัญญาล้ำเลิศ สมกับเป็นมือปราบขั้นเทพจริงๆ <laughs> ของมันแน่อยู่แล้ว ชมด้วยใจจริง เชิดหน้าชูตา <laughs> จางหยางภรรยาผู้ตาย จางเซียน ลูกชายของผู้ตาย นายอำเภอ นายอำเภอจูเป็นคนที่ขี้โมโหร้าย ผู้ใต้บังคับบัญชาต่างก็หวาดกลัวเขา บอกข้ามา พวกเจ้าใช้วิธีอะไรฆ่าจางอยู่รุ่ย ข้อดีเป็นคนที่ฉลาดและไม่ใช่คนโลภมาก ข้อเสียเป็นคนที่ชอบดุด่าผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเขา บอกความจริงมา เหตุใดใต้เท้าจึงได้กล่าวเช่นนี้ ข้าน้อยจะฆ่าพ่อผู้ให้กำเนิดได้อย่างไรกัน น่าขันชินดี เวลาต่อมา ใต้เท้า คดีของคนแซ่จาง ข้าน้อยมีเบาะแสแล้ว ใต้เท้า โปรดสั่งการ ข้าน้อยจะไปจับตัวคนร้ายทันที ใต้เท้า ได้โปรด เชื่อข้าเถิด เชื่อกับผีนะสิ เจ้ามีความสามารถแค่ไหน คิดว่าข้าไม่รู้อย่างนั้นเหรอ พวกไร้ความสามารถตอนหาเงิน แต่ละคนน่ะฉลาดเหมือนลิง แต่เวลาทำงานน่ะกลับเหมือนสุนัขไร้ความสามารถ แต่ใต้เท้าได้โปรดเชื่อข้าด้วยเถิด ดูเหมือนว่ามันจะมีผู้อยู่เบื้องหลังที่คอยช่วยบอกเขาอยู่สินะ สีชีอันผู้ที่คลี่คลายคดีเงินภาษีที่ถูกปล้น จางเซียน ตอนที่เกิดเรื่องเจ้าอยู่ที่ใด ในห้องหนังสือ เหตุใดเจ้าถึงไม่อยู่ร่วมเตียงกับภรรยา ข้าน้อยกำลังดูบัญชีอยู่ขอรับ มีพยานหรือไม่ เวลาดึกดื่นจะมีพยานได้อย่างไรกัน แม่นางจาง เช่นนั้นข้าขอถามเจ้า เจ้าแต่งงานกับจางอยู่รุ่ยมาสิบกว่าปี แต่ไม่เคยตั้งครรภ์ แล้วเหตุใดตอนนี้จึงตั้งครรภ์ได้ เจ้ามีความสัมพันธ์กับลูกเลี้ยง แล้วสังหารสามีตัวเองใช่หรือไม่ ใต้เท้า ข้าถูกใส่ความ ข้าร่างกายไม่แข็งแกร่ง หลายปีมานี้ต้องดูแลรักษาร่างกายอยู่ทุกวัน กว่าจะอุ้มท้องของสามีได้ มิเคยคิดเลยว่าท่านจะมาใส่ความข้า หาว่าข้าคิดสังหารสามีเช่นนี้ เออ ใต้เท้า ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าท่านจะกล่าวโทษตรงๆเช่นนี้ ว่านางคิดสังหารสามีตัวเองน่ะ เจ้าบอกว่าเห็นเงาดำฆ่าคนแล้วข้ามกำแพงหนีไป วันนี้ตอนที่มือปราบเข้าไปตรวจสอบสวนดอกไม้ใต้กำแพง เหตุใดจึงไม่มีรอยเท้า ไม่มีแม้กระทั่งรอยเท้าเหยียบย่ำดอกไม้ใบหญ้าด้วยซ้ำ เรื่องนี้ ใต้เท้า แม่ท่านจะรู้ว่าคนร้ายแอบเข้ามาในบ้านได้อย่างไรกัน มือปราบที่หาความจริงไม่ได้ ท่านไม่อาจจะมาโยนความผิดให้ข้ากับแม่ได้นะขอรับ <coughs> อย่าได้ดูถูกคำนี้เชียว แม่ลูกเทวดาน่ะ <coughs> ปากดีนักนะ ผู้คุมลงโทษมันซะ ใต้เท้าคิดจะโยนความผิดให้ข้าหรือขอรับ อาของข้าเป็นถึงขุนนาง วงเล็บสังกัดพิธีการเชียวนะ ใต้เท้ามิกลัวถูกกล่าวโทษหรืออย่างไร หืม ผู้ใดกันที่เป็นขุนนางสังกัดพิธีการนะหรือ เขาเป็นคนที่หลงตัวเองเป็นหมาบ้าที่กัดคนไปทั่ว ไม่พอใจใครก็ยื่นหนังสือกล่าวโทษถึงเบื้องบน เจ้ากล้าข่มขู่ข้าที่เป็นขุนนางหรือ โบยมันยี่สิบครั้ง ข้ารู้เรื่องนั้นดีอยู่แล้ว แม้ว่าจางเซียนจะรับสารภาพ แต่เมื่อคดีถูกส่งไปยังกรมอาญา เขาก็ยังมีโอกาสที่จะพลิกคดี และพอถึงเวลานั้น นายอำเภอจูอาจจะถูกตราหน้าว่าผู้ถูกทรมานให้รับสารภาพแก่ตัวเอง เฮ้เฮ้ ข้ามีเรื่องที่ต้องบอกกับท่านนายอำเภอจูน่ะ หืม สีชีอัน ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ฝากบอกใต้เท้าว่าให้หยุดพักศาลชั่วคราว ข้ามีความคิดบางอย่างน่ะ ณ ห้องสอบสวน พวกเขากำลังพยายามจะทำอะไรกับข้ากันแน่ ไม่ต้องเครียด คุยกันสบายๆ เจ้าเรียกข้าว่าท่านสี่ก็ได้ ท่านสี่อย่างนั้นเหรอ อ้าว ดื่มชาก่อนสิ เจ้าสวมเครื่องเงินเครื่องทองเช่นนี้ จางหยู่รุ่ยปฏิบัติต่อเจ้าได้ไม่เลวเลยนะ อันที่จริงอายุอย่างเจ้าแต่หลายปีมานี้กลับไม่ตั้งครรภ์คงจะเป็นปัญหาของจางหยู่รุ่ยนั่นแหละ มันเป็นความผิดของข้าเอง ใช้เวลาตั้งหลายปีกว่าจะตั้งท้องคนได้ แต่ว่านายท่านกลับมาถูกข้าเอาเสียได้ อืม คนตายน่ะมันไม่อาจฟื้นคืนได้หรอกนะ จางหยู่รุ่ยมักจะไปหอนางลมใช่หรือไม่ มักไปบ่อยๆ ตั้งแต่สมัยโบราณ พวกใต้เท้าและขุนนางมีใครบ้างที่ไม่เคยไปหอนางลมเล่าเจ้าคะ เออ ข้าน่ะไม่ไป เจ้าควรระวังคำพูดหน่อยนะ คนอายุห้าสิบกว่าปีมักเที่ยวที่หอนางลมจนคลั่ง จนคลังว่างเปล่า ข้ามั่นใจได้เลยว่าเด็กในท้องของเจ้าน่ะต้องเป็นของชู้ <laughs> ข้าเข้าใจเจ้าทันทีเลย จางโหย่วรุ่ยน่ะอายุเกินครึ่งร้อยแล้ว แต่กลับเอาแต่เที่ยวหอนางลม มันก็สมเหตุสมผลแล้วที่ดอกซิ่งแดงออกกำแพง แต่ว่าการฆ่าคนน่ะมันผิดนะ ข้าน้อยไม่รู้ว่าท่านกำลังพูดเรื่องอะไร ตามสำนวนคดีเจ้าน่ะมีอายุน้อยกว่าจางเซี่ยนเจ็ดปี ท่านหมายความว่าอย่างไร เจ้าเป็นนกอินทรีที่กินไก่อย่างไรล่ะ ฮึ ข้าไม่เข้าใจ เช่นนั้นมาพูดในสิ่งที่เจ้าเข้าใจกันเถอะ นางจางหยางหญิง หญิงห้องหอว่างเปล่า อยากยากที่จะทนความเหงา จึงได้ยั่วยวนลูกเลี้ยง แล้วทำเรื่องผิดศีลธรรมไร้ยางอาย คืนนั้นเจ้าฉวยโอกาสในตอนที่จางหยู่รุ่ยไปเก็บค่าเช่าที่ชนบทแอบมีความสัมพันธ์กับลูกเลี้ยง โดยไม่คิดว่าจางหยู่รุ่ยจะกลับมาเร็ว ตอนที่พ่อลูกทะเลาะกัน เจ้าน่ะได้นำแจกันดอกไม้มาตีหัวของจางหยู่รุ่ยจนเขาเสียชีวิตเพื่อปกปิดความผิด เจ้าได้ลากศพของจางหยู่รุ่ยไปไว้ที่ลานบ้านและแซงว่าเป็นขโมยมาปล้นฆ่า จางเชี่ยนจงใจทิ้งรอยเท้าไว้ที่กำแพงเพื่อยืนยันคำพูดของเจ้า ข้าไม่ได้ทำ ข้าถูกใส่ความ นางตื่นตระหนกแล้วสินะ เจ้าไม่แปลกใจหรือว่าเหตุใดข้าถึงรู้ชัดเช่นนี้น่ะ อะรึอะรึอะรึว่า จางเซี่ยนสารภาพแล้วยังไงล่ะ เปเป็นไปไม่ได้ เจ้าคิดว่าชู้รักของเจ้าน่ะไม่มีทางยอมรับผิดอย่างนั้นเหรอ เพราะพวกเจ้า คิดกันไปเองว่าจัดการได้อย่างไร้ร่องรอย แต่แท้จริงแล้วมีแต่พิรุธเต็มไปหมด ประการแรก จางเซียนทิ้งรอยเท้าเอาไว้บนกำแพง แต่กลับไม่ได้ทำรอยเท้าตอนเข้าบ้านด้วย ถ้าโจรมีสภาพร่างกายที่ดี เขาคงจะกระตุ้นพลังของตัวเองออกไป เป็นไปไม่ได้ที่จะเหลือรอยเท้า ประการที่สอง จางโหย่วรุ่ยเสียชีวิตด้วยอาวุธไร้คม ไม่ใช่อาวุธมีคม กฎหมายต้าฟ่ง ผู้ที่บุกรุกบ้านเรือนยามวิกาลโดยไม่มีเหตุผลจะถูกโบยแปดสิบครั้ง ข้าขอถามหน่อย โจรบุกบ้านที่ไหนไม่พกอาวุธกันบ้าง แต่ถึงกระนั้นจางโหย่วรุ่ยก็ตายด้วยอาวุธที่ไม่มีคม และประการที่สาม เหตุใดที่ว่าการอำเภอถึงยืนยันว่าพวกเจ้าเป็นคนฆ่าจางโหย่วรุ่ยแทนที่จะเป็นขโมยกันล่ะ พวกเจ้าน่ะมันพลาดไปหนึ่งสิ่ง ศพจางโหย่วรุ่ย เท้าหันไปในบ้าน หัวหันไปด้านนอก บาดแผลถึงตายอยู่หลังศีรษะ แสดงว่าคนร้ายลงมือจากด้านหลัง แล้วใช้อาวุธไม่มีคมตีเขา เป็นไปได้อย่างไรล่ะ หากว่าคนร้ายเป็นโจรเมื่อเห็นเจ้าของบ้าน ทำไมถึงไม่วิ่งหนี แต่กลับตั้งใจลงมือฆ่าเขาด้วยมือเปล่ากันล่ะ ไม่คิดเลยว่ามันจะมีพิรุธมากมายขนาดนี้ จางหยางไม่มีอะไรจะพูดแล้วสินะ ถึงเวลาที่เจ้าต้องสารภาพแล้ว และยิ่งไปกว่านั้น เขายังบอกว่าเจ้าน่ะล่อลวงเขา เขาไม่อยากมีความสัมพันธ์กับเจ้าอีกต่อไป แต่เจ้าเอาลูกในท้องมาขู่เขา เย็นวันนั้นเจ้าก็ฉวยโอกาสตอนที่วุ่นวายฆ่าจางโหย่วรุ่ย บีบบังคับ ไม่ใช่ข้า จางเซียนรู้ว่ามีพิรุธมากมาย ยากจะหนีพ้น เขาจึงสารภาพผิดกับท่านนายอำเภอ และมอบเงินห้าร้อยตำลึงเพื่อตัดความสัมพันธ์ แล้วโยนความผิดมาไว้ที่ตัวของเจ้า ให้เจ้าแบกรับความผิดคนเดียว ฐานฆ่าสามียังไงล่ะ อึก จางเซี่ยงน่ะเป็นคนเช่นไร เจ้ารู้ดีกว่าใคร จางเซี่ยนเป็นคนแบบไหน ข้าเองน่ะก็ไม่รู้เหมือนกัน เพียงแต่ข้าไม่เชื่อว่าความสัมพันธ์ไร้รักที่มีแต่ตัณหามันจะเชื่อถือได้ อีกทั้งจางเซี่ยนก็ยังเป็นทายาทเศรษฐีบ้านมีทรัพย์สมบัติแถมยังอายุน้อย สิ่งที่รอเขาอยู่ก็คือมหาสมุทรผืนใหญ่ มีแต่กลิ่นอายของโอกาสทั่วทุกแห่ง แล้วใหญ่ต้องเสียสละตนเองเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งเล่า แต่ว่าท่านนายอำเภอนั้นยิ่งใหญ่และเที่ยงธรรม เขาไม่เชื่อคำพูดข้างเดียวของจางเซี่ยน จึงสั่งให้ข้ามาถามเจ้า ถ้าหากเจ้ายอมรับผิด ท่านนายอำเภอรับปากว่าจะละเว้นโทษตายให้กับเจ้า ฮึ จะจริงหรือ นี่น่ะเรื่องจริงแท้แน่นอน อันที่จริงข้าหลอกจางหยางต่างหากล่ะ กฎหมายต้าฟ่งการร่วมประเวณีสมคบกันสังหารสามีฝ่ายหญิงจะโดนแล่เนื้อหนังจนตายส่วนชายชู้จะถูกตัดหัวประจานไม่อาจละเว้นโทษประหารได้เมื่อเห็นคำสารภาพของจางหยางจางเซียนก็รับมือไม่ทันเขาไม่อาจเล่นลิ้นได้อีกจึงสารภาพผิดอย่างสิ้นหวัง เฮ้อสารเลวนี่ไอ้พวกสารเลวบังอาจทำเรื่องผิดศีลธรรมได้นะหนิงเยี่ยนข้าจะจดจำคุณงามความดีของเจ้าเอาไว้ เพราะว่าใต้เท้าสั่งสอนได้ดีข้าน้อยได้เห็นได้ยินอยู่เป็นประจำจึงเรียนรู้กลอุบายมาเล็กน้อยขอรับ อืมนี่นะมันไม่สมเหตุสมผลเลยแฮะตอนที่เด็กนี่มาใหม่ๆเขาเป็นคนซื่อๆดื้อรั้นทำแต่งานและเป็นคนบุ่มบามเพราะเหตุใดในพริบตาก็สามารถไขคดีได้เหมือนกับเทพกันนะหัวหน้าท่านออกมาแล้ว หนิงเยี่ยนเจ้าทำได้ดีมากวันนี้ข้าจะพาเจ้าไปที่หอนางลมเองอ๋อลูกไก่กำลังจะเติบโตแล้วสินะจิ๊บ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  <laughs> หัวหน้าท่านเลี้ยงใช่ไหมหา ข้าไม่มีเงินหรอกนะ ที่แท้ก็ไม่มีเงิน ข้าน่ะไม่ใช่คนเช่นนั้นนะข้าจะไม่ไปหากทำลายพรหมจรรย์ชีวิตนี้ของข้าน่ะคงจะไม่ถึงขั้นหลอมปราณแน่ เมื่อพูดถึงวัฒนธรรมตั้งเดิมอย่างหอนางลมเนื้อหาน่ะจะแฝงความรู้ที่ค่อนข้างลึกซึ้งเอาไว้ หอคณิกาก็คือหอโสเพณีของชาวบ้านทั่วไปวงเล็บหอนางลมมีระดับมากกว่ากลุ่มลูกค้าจะเป็นเหล่าขุนนางชนชั้นสูงมิใช่สถานที่ประเภทร้านตัดผมกับคลับเฮาส์หรอกเหรอในราชวงศ์ต้าฟ่งเมื่อพูดถึงวัฒนธรรมหอนางลมไม่มีทางขาดสำนักสังคีต อ่าสาวๆสำนักสังคีตน่ะงดงามมากจริงๆทุกคนล้วนเป็นครอบครัวของนักโทษผิวเนื้อนุ่มบางเสียจนเจียนจะคั้นน้ำออกมาได้เลยล่ะเมื่อต้นปีน่ะข้าเคยตามท่านรองหัวหน้าอำเภอไปหาความสุขที่นั่นข้าโชคดีมากที่ได้พบกับ แม่นางฝูเซียง เอ๋แม่นางฝูเซียงคือผู้ใดกันหัวหน้าท่านได้หลับนอนกับนางหรือไม่ อ่าข้าน่ะไม่อยากจะคุยจริงๆฝูเซียงก็คือยอดบุปผาของสำนักสังคีตถ้าคืนนั้นนางไม่มีแขกแล้วก็นะข้าคงจะได้หลับนอนกับนางไปแล้วล่ะ โอ้นอนหนึ่งคืนกี่ตำลึงอย่างนั้นเหรอ หืม สามสิบตำลึงน่ะ เอ่อหัวหน้ากินกินถั่วก่อนดูท่าท่านคงจะเมาแล้วล่ะ สามสิบตำลึงเงินสามารถซื้อสาวดีๆหลายคนมาให้ตนหาความสุขที่บ้านได้เลยนะเนี่ย <coughs> มาเล่นไพ่นกกระจอกกันเถอะ คงต้องเป็นคนที่เสียสติถึงได้ไปนอนกับยอดบุปผาแห่งสำนักสังคีตแน่ๆ ลานบ้านสกุลสี วันนี้คือปีเกิงจือเดือนปิงซูวันเจียอูตามที่คาดคะเนน่าจะเป็นปีชวดวันที่สิบแปดเดือนสิบตามปฏิทินสุริยคติข้าต้องเริ่มเขียนบันทึกถึงแม้ว่าข้าจะไม่ใช่คนดีเด่อะไรนักหนาอารองพูดถูกข้าต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต ด้วยสังคมบัดซบเช่นนี้การอยู่สูงเกินไปอาจจะไม่ใช่เรื่องดีในสมัยโบราณเจ้าหน้าที่ที่ถูกค้นบ้านยึดทรัพย์สินมีอยู่ทุกหนแห่งคนแบบไหนที่จะใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายที่สุดกันล่ะ เป็นชนชั้นกลางร่ำรวยกว่าคนธรรมดาไม่เกี่ยวข้องกับสงครามชั้นสูงปกติขาดทุนเล็กน้อยก็ไม่ใช่ปัญหาคนลำดับชั้นนี้เป็นคนที่สุขสบายที่สุด และนอกจากนี้วันนี้ข้าเก็บเงินได้หนึ่งตำลึงที่ตลาด วันที่สิบเก้าเดือนสิบสภาพอากาศมืดครึ้มบนโลกนี้สิ่งที่ไว้ใจได้ยิ่งกว่าตำลึงเงินก็คือตำลึงทองแม้ว่าจะไม่มีสถานะทางสังคมอีกไม่กี่วันข้าก็จะลาออกจากการเป็นมือปราบหนึ่งเดือนได้เพียงสองตำลึงเงินกับข้าวอีกหนึ่งกระสอบ แล้วเมื่อไหร่จะได้ไปนอนกับคณิกาที่สำนักสังคีตกันล่ะข้าน่ะจะต้องร่ำรวยให้ได้วันที่ยี่สิบเดือนสิบสภาพอากาศมืดครึ้มข้าไม่รีบร้อนลาออกแต่จะก่อตั้งธุรกิจก่อนค่อยลาออก วันนี้เห็นสหายร่วมงานทำหนังสือคำสั่งไปขู่กรรโชกพ่อค้าข้ารู้สึกอึดอัดมาก ข้ารู้ดีว่านี่เป็นบรรทัดฐานของสังคมและข้าก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนมันได้นอกจากนี้วันนี้เก็บได้หนึ่งตำลึงเงินที่ที่ทำการปกครองวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบสภาพอากาศแจ่มใสวันนี้หัวหน้ากองปราบพาข้าไปเที่ยวเล่นที่หอคณิกาความประทับใจที่มีต่อหอคณิกาของข้าเปลี่ยนแปลงไปเป็นเล็กน้อย มันเป็นสถานที่ที่เอาไว้ฟังเพลงดูละครและร่วมประเวณี I oh my god อึกช่างเป็นสถานที่ที่น่าอึดอัดเสียจริง อ้าฮ่า ช่างน่าเศร้าข้าอยู่ระดับหลอมจิตไม่อาจเสียความบริสุทธิ์ได้เนี่ยสิ หืม ฮิหลังจากนั้นข้าก็เก็บได้หนึ่งตำลึงเงินที่หอคณิกาข้าใช้เงินนั้นจ่ายเป็นค่าฟังเพลงและค่าข้าวดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างข้าสินะวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบฟังเพลงที่หอคณิกาวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบฟังเพลงที่หอคณิกา วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิบ ฟังเพลงที่หอคณิกา หัวหน้ามือปราบหวังถามข้าว่าทำไมข้าถึงมีความสุขเช่นนี้ ข้าตอบกลับไปว่าเพราะว่าโสเพณีทำให้ข้ามีความสุข วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิบ ฟังเพลงที่หอคณิกา วันนี้เก็บตำลึงเงินไม่ได้ ข้าจึงจ่ายค่าตอบแทนเอง นายท่านไว้มาใหม่นะ ฮ่า สถานที่ที่ป่าเถื่อนเลวทรามเช่นนี้ ข้าน่ะจะไม่มาอีกแล้ว วันที่ ยี่สิบแปด เดือนสิบ โลกนี้มีดินปืน ปืนไฟ นอกจากนี้ยังมีเจ้าเจียว มันใช้ได้ผลดี ช่างประหลาด ข้าเกลียดนักเล่นแร่แปรธาตุ ใช่ ใช่แล้ว ข้าเผาแก้วได้ คนในสมัยโบราณกลุ่มนี้ต้องไม่เคยเห็นแน่ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิบ แก้วก็มีแล้วเช่นกัน วันนี้ข้าเก็บเงินส่วนตัวของอารองได้หนึ่งตำลึงเงิน อ่า เงินที่ข้าซ่อนเอาไว้มันไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย วันที่ สามสิบ เดือนสิบ ฟังเพลงที่หอคณิกา วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิบ วันนี้ข้าพบแผนการหาเงินอีกหนึ่งแผนการ ข้าจะปรับปรุงกระดาษ ขอแค่ข้าทำกระดาษที่ดีกว่าเดิมออกมาได้ เงินทองมหาศาล กินอาหารที่ดีที่สุด นอนกับคณิกาที่งดงาม มันจะต้องกลายเป็นจริง วิธีการทำกระดาษ วันนี้ข้าเก็บเงินได้หนึ่งตำลึงเงินที่ตลาด ความถี่ในการเก็บเงินได้ของข้านั้น มันสูงเกินไปหรือเปล่านะ วันที่สามเดือนสิบเอ็ด ไม่กี่วันมานี้ข้าใช้เงินเก็บไปจนหมด จึงขอยืมเงินอารอง แต่อารองก็ไม่มีเงิน พอสุยซินเหนียนรู้ เขาก็แสดงความรังเกียจ แล้วก็เยาะเย้ยข้า และสุดท้ายก็ให้ข้ามาห้าตำลึงเงิน หากฟ้าไม่สร้างข้าสีชินเหนียน ราชวงศ์ต้าฟ่งคงราวกับค่ำคืนอันยาวนาน <laughs> มันพูดแทงใจดำข้าอีกแล้ว <laughs> นอกจากปากร้ายกับความเย่อหยิ่ง ญาติผู้น้องคนนี้ก็นับว่าไม่เลว เออหลาง หากพวกเราไม่ใช่พี่น้องกัน ข้าคงมอบตำแหน่งนางเอกให้กับเจ้า วันที่ห้าเดือนสิบเอ็ด วันนี้ข้าไปโรงน้ำชาพร้อมกับพวกมือปราบ ข้าได้ฟังนักเล่าเรื่องเล่าเรื่องเป็นครั้งแรก หากข้าเขียนนวนิยายศิลปะการต่อสู้ สี่ สุดยอดวรรณกรรมจีนกับวรรณกรรมออนไลน์ออกมาแล้วก็ข้าคงจะหาเงินได้ในขณะที่นอน ข้านี่มันฉลาดจริงๆเลย วันนี้เจออีกหนึ่งตำลึงเงิน ข้ามีเงินไปหอคณิกาพรุ่งนี้แล้ว วันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ด ข้าไร้เดียงสาโคตร นวนิยายหนึ่งเรื่องมีหลายสิบล้านคำ ข้าต้องเขียนด้วยพู่กันอย่างนั้นหรือ ข้าทำปากกาถ่านได้ก็จริง แต่ว่าข้าจำเนื้อหาในนวนิยายไม่ได้เลย ผ่านมาสิบวันแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย เออ